สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะ สวัสดีสุขุสุขคนค่ะ พบกับช่องยู่ยี่ peebaa คือเก่าคนเก่ามาอีกแล้วจ้ะเนาะโอ้ยเสียงเว้นเป็นเว้นเป็นจังเพื่อนจ้าวันนี้งามหลายงามอีกแล้วจ้ะเนาะบ่กล้าออกกล้องคือเก่าเพื่อนจ๋าแม่นว่าเพิ่งตื่นนอนจ้ะเนาะกระเซอะกระเซิงอุ้ยงามโพดโพจ้ะเนาะ <laughs> Enjoy eating with ยู่ยี่เพื่อนจ๋าในเมนูอันก๋วยเตี๋ยวน้ำใสเนาะถั่วลิสงก็เจ้าของช่องมักก็เลยใส่เนาะกันบ่เป็นไรมักก็บ่ต้องใส่เพื่อนจ๋า นี่สวยมากเลยสวยจริงๆโอ้ยคนก็กินก๋วยเตี๋ยวหมาก็สิเห่าอยู่เนาะ <laughs> สั่งมันเถอะเพื่อนจ๋าอยากออกอันเสียงน้องหมาอยากออก YouTube อยู่เนาะ <laughs> เส้นเล็กน้ำใสเพื่อนจ๋าโอ้ยเนาะเขาให้อะไรมายี่ใส่หมดเครื่องปรุงอะไรเขาให้มายี่ใส่หมดเพื่อนเอาเขาขายเงาะโรงเรียนอบเมน <laughs> บ้านนี้เป็นแหล่งชุมชนนะจ๊ะเพื่อนจ๋าแหล่งชุมชนอยู่เนาะโอ้ยอืดหืดเบิดก็สิได้กิน นั่งรถออกไปซื้อเด้เพราะว่ายี่อยากกินอยู่เพื่อนจ๋า นั่งรถกอล์ฟออกไปหน้านั่นเนาะ <laughs> กินหลาย ปรุงเอาที่ใจชอบนะเพื่อน นี่ใส่พริกหมดไปถุงหนึ่งแล้วน่ะทำไมมันยังไม่เผ็ดอยู่เนาะมันยังไม่เผ็ดก็แล้วแต่มันสิอืดเบิดนะนั่นคือข้อเสียของเส้นเล็ก แต่ก็มักอยู่เนาะ มันจะใส่น้ำเข้าไปอีกนะเพื่อนจ๋าอ้าวเนี่ยแหละใส่ลงไปอีกโจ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 กนี่แหละ <laughs> จังเป็นจมอย่างหรอกอีจมจมอยู่เนาะขอฟังจมจักหน่อยเดี๋ยวสิไปฮ้องเพลงให้ฟัง แต่ว่าต้องร้องตอนแลงเพื่อน อันนี้มัน4 โมง5 โมงเนาะมันยังมีเสียงเขาทำงานอยู่เลย เดี๋ยวจะไปร้องเพลงคืนนี้เมื่อปีกลายให้ฟังเพื่อนจ้า <laughs> กับเพลงอะไรนะคืนนี้เมื่อปีกลายเนาะคุณหญิงขออยู่เนาะคุณหญิงชาแนลแล้วก็อะไรเนาะชายในอุดมคติแม่ตู้อยู่เนาะแม่ตู้ทองรักวงวันขอยี่มายี่จัดให้เพื่อนจ๋า <laughs> ตอนแรงๆนั่นล่ะสิฮ้องให้ฟังเนาะ <laughs> โอ้ยนี่ร้องตอนนี้นะได้ยินทั้งเสียงน้องหมาเสียงพัดลมอยู่เนาะค่ะแต่ว่าโอ้ยหกเบิด <laughs> อาสิให้คุณผู้ชมกินลูกชิ้นก่อนเป็นว่าตอนเด็กๆอ่ะชอบโดนเพื่อนแย่งอยู่เนาะเพราะว่าลูกชิ้นเก็บไปกินทีหลัง <laughs> ตอนนี้ยี่โตแล้วยี่กินก่อนเลย แซ่บแล้วมันแซ่บแท้แล้วว่าเจ้าของช่องอยากกินแต่เนาะ <laughs> กินอิ่มก็ซิล่าไปเลยเนาะ <laughs> อร่อยจังเลยอ่ะชอบกินชอบใส่ถั่วชอบกินเส้นเล็กกับวุ้นเส้นเพื่อน เส้นหมี่ยี่กินไม่เป็น ขอสารภาพเลยว่ายี่กินเส้นหมี่ไม่เป็นถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวอะ <laughs> ยี่กินแต่มาม่ากับวุ้นเส้นแล้วก็เส้นเล็ก ร้านนี้อร่อย เป็นเจ้าประจำแบบ ตื่นนอนเสร็จก็ต้องไปอยากกินเนี่ยเนาะ วันหยุดเสาร์อาทิตย์ยี่นอนกลางวันนะ <laughs> นอนเว้นนะ วันนี้วันอาทิตย์เนาะ คลิปนี้จะได้ออกตอนใดก็ไม่รู้จ้ะ <laughs> แล้วเราจะเข้าช่องทีนี้ไม่ค่อยจะทำคลิปเพื่อนๆเครียดอันข่าวอันโควิดเนี่ยเนาะก็เลยไม่ค่อยได้เห็นคลิปปันใด มันกินน่องหมูอ่ะ <laughs> กินน่องหมูเป็นปะ เสียบหลาย คนข้างห้องเขาออกไปซื้อแนวกิน มันคนข้างห้องละ คนข้างห้องมีคนมาอยู่นะ ข้างห้องยินน่ะมีคนมาอยู่แล้ว <laughs> หรือเปล่า ไม่เคยพอจักเทือนเพื่อน แต่ฟังไปทางลิฟต์ยังไม่มีไผมาอยู่เลยล่ะ อยู่แต่ยี่ผู้เดียว ตอนย้ายมาอยู่ใหม่ๆไม่มีใครมาเลยเงียบเงียบเพื่อนๆ ตอนนี้เริ่มจะเงียบแล้วตอนเนี้ย <laughs> จะเป็นชุมชนอีกชุมชนหนึ่งเนาะ <laughs> มันเหมือนคล้ายๆเคหะอะไรเงี้ย เหมือนเฟดเหมือนเอื้ออาทรอะไรเงี้ย <laughs> ขายเงาะขายเงาะว่ะ เขาขายอะไรเพื่อนๆฟังเอาอะไรกันยี่ฟังไม่รู้เรื่อง เดี๋ยวยี่จะเล่าให้ฟัง <laughs> วันก่อนนะยี่ อ๋อแตงโมเพื่อน <laughs> ขายแตงโม ได้ยินชัดแล้วแตงโมเนาะเขาขายแตงโมไปนะ แตงโมลูกละ30 บาทเป็นปะ แตงโมลูก30 บาท เงาะเอาขายห่อนให้มาเลี้ยงพูดเลยปะ แตงโมกับหอยแมลงภู่ไม่น่าจะมาอยู่ด้วยกันได้เพื่อนๆ <laughs> ในรถเดียวกันบ่ <laughs> นี่กินมื้อนี้แล้วตอนเย็นนี้ก็คงไม่กินแล้วแหละ เพราะว่านี่มัน4 โมง 5 โมงแล้วเนาะ ก็เป็นมื้อเย็นไปเลยแล้วกัน ถ้าหิวก็กินนมเอานะเพื่อน <laughs> นี่จะได้รีดผ้าเนาะ เราพรุ่งนี้ได้ไปทำงาน ทำไมไม่เห็นออกกล้องเลยแล้วยี่บอกเลยไงยี่สวยอะเนาะ <laughs> เคยเป็นไหมสิวโควิดเนี่ยเนาะ นี่ไงที่เป็นสิวโควิด <laughs> เสพข่าวโควิดทุกวันจนเครียดเบิดแล้วเพื่อนๆตื่นมาก็ต้องเบิ่งยอดก่อนสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เนาะ อุ๊ย <laughs> ผิดพลาดทางเทคนิคเนี่ยเพื่อน <laughs> เอามือไปชนขาตั้งกล่องเนาะ มันจะกินช้า อร่อยอ่ะ บางทีก็กินก๋วยเตี๋ยวน้ำตกบางทีก็กินน้ำใส แต่วันนี้อยากมีอารมณ์อยากกินน้ำใส <laughs> ไม่ตกเลยไม่ตกเลยวันนี้นะใสนะใส ใจใสใส ก็เราก็กินเบื่อแล้วนะจ๊ะเนาะ <laughs> กินก๋วยเตี๋ยวบ้าง โควิดนี้ไม่ได้ออกไปไหนเลยเพื่อนอยู่ที่คอนโดเนาะ <laughs> อยากไปถ่ายธรรมชาติให้เพื่อนๆได้ดูเลยเนาะ เดี๋ยวยี่จะให้เพื่อนส่งคลิปธรรมชาติมาให้ดูเนาะ <laughs> เพื่อนเขาอยู่แบบมีธรรมชาติอะเนาะ ยี่ไปไหนไม่ได้ <laughs> อันนี้ให้เพื่อนส่งมาให้ <laughs> เพื่อนผู้มีอุปการะคุณเป็นไง <laughs> เขาอยู่กรุงเทพนี่แหละ แต่ว่าเขาอยู่กับธรรมชาติเนาะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนถ่ายมาให้กันเพื่อน <laughs> นี่ค่อยมาชมบรรยากาศเอาเนาะ <laughs> อยากชมธรรมชาติของเขาบ้าง หมดไปครึ่งถ้วยเพื่อน ครึ่งถ้วย ครึ่งถ้วย อันนี้ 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 เพื่อนที่ถามอะไรหน่อยก็ เดี๋ยวนี้พี่ยูเขาเป็นอะไรอ่ะ คอมเมนต์ไหนที่ตอบแล้วนะมันหายเบิดเลยเพื่อนของยี่น่ะคือเป็นแนวนั้น คอมเมนต์ไหนที่ยี่ตอบแล้วมันหายหมดเลยอ่ะทีเนี้ยยี่ก็เอาปกติคอมเมนต์ไหนตอบแล้วมันก็ยังค้างอยู่ใต้คลิปเนาะตอนนี้ทำไมมันหายหมดเลย มันขึ้นแต่คอมเมนต์เพื่อนที่เรายังไม่ได้ตอบยังไม่ได้กดหัวใจยังไม่ได้ตอบกลับมา ของคนอื่นเป็นไหมของยี่เป็นน่ะยี่งงมากเลย แล้วก็คอมเมนต์ที่ค้างตั้งแต่ปีสองปีที่แล้วที่ตอนเห็นใหม่ๆมันคือยังขึ้นมา เอ้าก็ยังงงอยู่ เพราะว่าปกติยี่จะตอบคอมเมนต์หมดทุกคนนะ ทำไมมันขึ้นย้อนหลังไปให้ยี่2 ปี ปี2 ปีแท้ คอมเมนต์มันเพิ่งโผล่ยี่ก็งง เอ้า ใต้คลิปเก่าๆอ่ะเพื่อน ไปดูหลังบ้านอ่ะ ไปดูในวายยูอ่ะ เอ้ยวายทีอ่ะ หลังบ้าน YouTube นั่นน่ะ ยี่ก็ยังว่า เอ้า ปกติยี่ก็ตอบกลับหมดทุกคนนี่ คลิปเก่าๆเมื่อปีสองปีที่แล้วนะเพื่อนๆ เอ้า งงได้บัดนี้ มันโผล่มาแนวใดบัดนี้ 11 เดือนที่แล้ว 1 ปีที่แล้วเพิ่นว่า 8 เดือนที่แล้ว 6 เดือนที่แล้ว <laughs> ยังงงมากเลย เอ้า ที่ก็ตอบกลับหมดทุกคนแล้วนี่ ทำไมมันยังโผล่มาอีกอ่ะ งง <laughs> มันโผล่มาแต่ไสเพื่อนๆ ช่องไหนเป็นบ้างหรือว่าเป็นแต่ของยี่คนเดียว <laughs> บอกกันนะเด้อเพื่อนๆจ๋า ช่องไหนเป็นบอกยี่หน่อยเร็ว บ้านยี่เป็นอะ คอมเมนต์ใต้คลิป ขึ้นแต่คลิปอันที่ยังไม่ได้ตอบอยู่เนาะ <laughs> อันที่ตอบแล้วก็หายพึบหายพึบ เอ้า แม่นหยังนี่บัดนี้ คอมเมนต์ปีสองปีที่แล้วก็ยังขึ้นมาอีกเนาะ แม่นว่าเฮายังไม่ได้ตอบ แต่ว่ายี่ว่ายี่ตอบหมดแล้วนะ มันมาจากไหนก็งงอยู่เนาะ <laughs> งงอีหลีเนาะ งงกับ YouTube อยู่เนาะเพื่อน ก็ทำไปเท่าที่อันนั้นอยู่เนาะ <laughs> เพราะยังไม่รู้ปัญหามันคืออีหยังเนาะ มันเพิ่งมาเป็น 2-3 วันนี่แหละ งึดคือกัน ทำไปม่วนๆกันเนาะ ทำให้มันคลายเครียด บัดนี้มันสิเครียดหนักกว่าเก่าเพื่อน <laughs> มันสิเครียดหนักกว่าเก่าก็ย้อนว่าเฮาบ่รู้มันเป็นหยังนี่ล่ะจ้ะเนาะ มันเป็นหยัง มันเป็นหยัง กว่าเฮาสิรู้เรื่องก็บางเที่ยเฮาก็บ่รู้จ้ะเนาะ <laughs> ลองผิดลองถูกไปเพื่อนๆ ยี่ก็บ่ลงหยังดอก ยี่ก็แล้วแต่ หายไปก็หายแล้ว แต่ว่าปกติยี่ตอบกลับปุ๊บ ยี่ก็จะแวะหาเขาเลย ยี่ก็จะไม่ลืมเนาะ ถ้าตอบเสร็จแล้วบ่แวะหาเลย ยี่ก็สิหลงเลยเนาะ หลงว่าเขาคือไผเนาะ จำบ่ได้บัดนี้ ถ้าแวะปุ๊บให้หัวใจปั๊บ ขอบคุณค่ะ สบายดีไหมคะ อย่างงู้นงี้เสร็จปุ๊บ ยี่ก็แวะเลย อันนั้นกันความหลงความลืมของเจ้าของช่องเนาะ ท่านผู้ใดที่ว่ายังบ่ตอบกลับ ยังบ่ให้หัวใจ คอมเมนต์ก็ยังค้างเติ่งอยู่ แสดงว่ายังบ่ได้ไปอะเนาะ <laughs> ดูเอาง่ายๆเลย <laughs> เพราะบางทีช่องบางช่องเราจดไว้มันหาบ่พ้อเด้นะ มันหาบ่พ้อ ยิ่งช่องน้องใหม่นะ โอ้ย หายากเลยเพื่อนๆ บางทียูทูบมันยังบ่จำแล้วเนาะ นี่ต้องแวะหาเขาเลยแล้ว มันสิง่ายเนาะ ปักหัวใจให้ก่อน ตันแล้ว แวะหาโลด คันมือใหม่ก็ทิ้งช่วงไว้สัก 2 มื้อ 3 มื้อ จั่งแวะไปหาเขาเลยเพื่อนๆ เดี๋ยวสิว่าอันนั้นอีก เลขส่งเลขซับอีหยังอีก <laughs> กฎมันหลายหลาย อันพี่ยูนั่น สมัยก่อนที่เฮ็ดอันซื่อๆนั่นน่ะ กฎบ่หลายปานนี้เด้ เดี๋ยวนี้จักแม่นหยัง อันนี้อันนั้นอะ เบิดทุกอย่าง เอาเพื่อนๆ มันยาวแล้วจ้ะเนาะ เดี๋ยวพี่จะขอกินต่อให้มันเบิดเนี่ยจ้ะเนาะ ครับ แต่ว่าเอาเรื่องยูทูบอยู่ <laughs> มันหมดอยู่แล้วแหละ ไม่ต้องห่วงกันละ มันยาวแล้ว จ้ะเพื่อนๆ สำหรับมื้อนี้ที่ขอจบคลิปการกินอันก๋วยเตี๋ยวเส้นเล็กน้ำใสส่ำนี้เด้อจ้ะ ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามจ้ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จะไปอักกินก่อน มันยาวแล้ว บ๊ายบาย จุ๊บๆ จ้ะ